ศาสนสถานในนี้ เราจะเห็นว่าปะปนกันหลายสมัย สถานเนี่ยจะสร้างตามแกนตะวัน ตะวันตกไปตะวันออกนี้นะครับ ที่สุด เรามีปราสาทสามหลังเก่าที่สุด ปราสาทที่เห็นเนี่ยสามหลังนะครับเหลืออยู่หลังเดียวทางตอนเหนือทำไมผมเรียกปราสาทสามหลัง ในจารึกพ่อขุนรามคำแหง พูดว่า เบื้อง นะครับเบื้อง ตีนนอน เบื้องตีนนอน ครับ เบื้องเบื้องไม่ใช่เบื้องเบื้องหัวนอน มีปราสาท ดังนั้นไม่มีที่ไหนแล้วครับที่นี่ สามหลังเนี่ยครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามีในสมัยพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหงอ้างว่ามีแต่ต้องมีมาก่อนสมัย พ่อขุนรามคำแหงจึงอ้างให้เห็นว่าเมืองสุโขทัยนี้ที่นั่นมีนี่มีนี่มีนู่นมีนู่นฉะนั้นสิ่งต่างๆที่อยู่ในจารึกนั้นสามารถที่จะไปผุดฟื้นหรือลอยตัวให้เราเห็นได้ นะครับ และบริเวณนี้เป็นชุมชนไม่ได้ล้างไป เพราะเลยขึ้นไปทางเหนือ เป็นแหล่งผลิตเครื่องสังคโลก เป็นเนินดินยังมีเนินเก่าเก่าๆและบริเวณที่นี่พ่อขุนรามคำแหงบอกนะมีปาสาร นึกออกไหมครับ ปาสารคือบาซ่า ตลาดที่เป็นที่ชุมชนกลางแจ้ง คำว่าบาซ่าเป็นภาษาเปอร์เซีย แล้วทำไมเข้ามามีอยู่ในสมัย พ่อขุนรามคำแหง นั่นย่อมแสดงให้เห็นว่าที่เมืองสุโขทัยหรือเมืองล้านนาหรืออยุธยา มีการติดต่อค้าขายกับตะวันออกใกล้ มานานแล้วเพราะพวกอิหร่านพวกเปอร์เซียชำนาญในการเดินเรือ ค้าขายโดยเฉพาะค้าขายเครื่องเทศ เพชรพลอย นะครับเครื่องเหล็กต่างๆ แล้วก็ การขนย้ายสินค้าขึ้นมานี่ไม่ได้ผ่านอยุธยา แต่ผ่านที่มอตมะ ข้ามภูเขาเข้ามาทาง เมนชอดหรือเมียวดีเข้ามาสู่ สุโขทัยนั้นไม่น่าประหลาดใจว่าภาษา เปอร์เซียก็เข้ามาพร้อมกับพ่อค้านอกจากปราสาทยังมีคำว่าป่า คำว่าป่าเรามักจะเข้าใจว่าต้นไม้ที่ขึ้นเองป่าเพี้ยนมาจากคำว่า ปราสาทเหมือนกัน ในอยุธยาเราก็ยังใช้นี้ แทนคำว่าตลาด ใช้คำว่าประสานคือบาซ่านั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเกร็ดที่ควรรู้ว่าเมืองนี้เก่าเท่าไหร่ นั้นตรงนี้ครับจะมีปราสาทสามหลัง ข้างหน้าเป็นวิหาร ใหญ่ ข้างหน้าเป็นวิหารใหญ่นะครับไม่แพ้กับที่วัดมหาธาตุ นะไม่แพ้วัดมหาธาตุและเป็นวิหารนะแล้วข้างนอก มีเจดีย์ลาย ที่เหลืออยู่เขาเอาที่ที่ยังเหลืออยู่ให้เราเห็นเนี่ยไปตั้งให้เห็นว่าฐานแต่ละฐานทางด้านนี้และด้านโน้น เจดีย์ที่มันควรจะเป็นก็อย่างนั้น นะครับ ไอ้รูปแบบเจดีย์อย่างนี้เคยเห็นที่ไหนไหม เหมือนกับตัวขุนในกระดานหมากรุก เจดีย์ที่เอวคอดสูงสูงอย่างนี้ เป็นอิทธิพลของเจดีย์สมัย ที่เราเรียกว่าโจระ โจระนี่อยู่ในพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด เป็นศิลปะอินเดียใต้ และจะพบเจดีย์แบบนี้ที่เป็นเจดีย์บริวาร ที่ นครศรีธรรมราช และเจดีย์ที่ วัดพระธาตุชัยยาซึ่งอิทธิพลของพวกอินเดียใต้เข้ามาอยู่ที่นั่น ในอินเดียใต้เนี่ยจะมีศิลปะ ของอินไม่ใช่ ภาคใต้ของไทยเนี่ยตั้งแต่ชัยยาลงไป จะมีอิทธิพลของศิลปะพุทธศิลป์อินเดียใต้อยู่นั้นมาก ไม่ใช่อิทธิพลทางพุทธศิลป์อิทธิพลทางชีวิตทั้งหมด คนคนปากใต้ชอบกินขมิ้น เหมือนกับอินเดียใต้ เชื่อว่าขมิ้นแก้อาถรรพ์ ไม่ใช่กินอร่อยหรอกแก้อาถรรพ์ได้ ขมิ้นใช้ทุกอย่างหมด คนปากใต้ ดูสินะครับ เวลาไป อินโดเนี่ยมีคนมาทักอาจารย์ อาจารย์แจ้ ก็อาจารย์แจ้ดูเหมือนเหมือนพวกมุสลิม การนำเข้ามาของการปะปนเชื้อชาติกับคนพื้นถิ่น ที่จริงแล้วคนปากใต้เป็นคนในล้านนา ถูกกวาดต้อนลงไปเพื่อเอาคนไปกองไว้ ไม่ให้ต่างชาติลุกลานและพยายามเบียดบังคน ที่เข้ามาอยู่คือพวกทมิฬ เอาคนล้านนาเข้าไปเบียดให้ทมิฬล่นไปล่นไปจนเขาก็ไปตันที่ ที่ยะหลัง คนพวกนี้ก็จะกลายเป็นพวกพลเมืองของ พวกปัตตานีในปัจจุบัน จึงพูดภาษาไม่เหมือนกับมาเลย นะตัวนี้แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันก็มีการสมพงษ์คนล้านนาก็เริ่มกลายเพราะเลือดของทมิฬเนี่ย แรงมาก ดังนั้นจึงมีลักษณะคม ตาคมต่างๆจมูกโด่ง เนี่ยที่เป็นอย่างนั้นนะครับถ้าเราไปอ่าน ค้นประวัติศาสตร์ และแล้วเราก็จะพบ อะไรที่มันซ่อนอยู่ในนั้น ในที่สุดคนภาคใต้ก็ปรับทมิฬหมดกลายเป็นคนใต้นั้นคนใต้เวลาพูด จะพูดเร็วอย่างแขก ใช่ไหมฮะ อย่างเวลารถสวนกันเนี่ย นะแค่พูดสองคำก็รู้ไปไหนนะ สองคำไปไหนนะครับเนี่ยตัวนี้เพราะว่าพูดเร็วเหมือนกับไม่ใช่ลมแรงหรอกครับบางคนไปล้อคนภาคใต้บอกโอ้ยลมมันแรงพูดปั๊บเป็นไปก็ลมเหลือนิดเดียวไม่ใช่หรอกเพราะว่าพระธรรมของทมิฬเนี่ยเข้ามา ทำให้การพูดเร็ว นะแต่เข้าความชัดแต่ว่าไม่ใช่ทมิฬแล้วเป็นภาษาที่คน ที่ล้านนาไปพูดกับคนปากใต้รู้เรื่องกัน คนปากใต้ไปพูดคนล้านนารู้เรื่องกันเพราะภาษาไม่เป็นภาษาเดิม อันนี้เป็นเกร็ดนะฮะ ดังนั้นจากไอ้เจดีย์องค์เดียวเนี่ย มันก็จะบอกสมัยได้ว่า วัดนี้อารามนี้มันอยู่ในพีเรียดไหน มันเก่ากว่าข้างในเมืองนั้น นะครับเก่าข้างในเมืองนั้นคราวนี้ปราสาทมีสามหลัง เป็นปราสาทเดียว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  ไม่ต่อกัน คือปกติปราสาทของขอม จะมีอาคารเชื่อมระหว่างหลังต่อหลังเรียกว่ามุกกระสัน คำว่ากระสันแปลว่าต่อกัน แต่คนไทยมาใช้กระสันในทาง เรื่องเพศ แม่สองคนนี้เขากระสันกันดีนะ มันเลยกลายเป็นเรื่องหยาบคายกระสันแปลว่าต่อเนื่องกัน ดังนั้นมันมีอาคารต่อกันทั้งสามหลังแต่ที่นี่ไม่มีเป็นแผนโดด หรือปราสาทโดดนะครับเสียดายว่าพังไปสอง ยังเหลือองค์เดียวที่นี่ คราวนี้แหละเมื่อวานนี้ มีสมาชิกร่วมทางถามว่าที่นี่ไว้ศิวลึงใช่ไหม มีฐานที่ไว้ศิวลึงเท่านั้นผมบอกวันนี้คุณมาดูคำตอบเดี๋ยวคุณก็ไปดูฐานที่ข้างในนี้ มันเป็นสี่เหลี่ยม ฐานบัวคว่ำบัวหงายตรงกลางรัดอกด้วยหน้ากระดาน ฐานศิวลึงที่ไหนก็อย่างนี้ทั้งนั้นไม่ว่าสมัยใด ในประเทศไทย และฐานอย่างนี้ใช้เป็นฐานพระพุทธรูปด้วย โดยเฉพาะในนิกายมหายาน ทำฐานเนี่ยมีแอ่งลงไปแล้วมีท่อสำหรับให้น้ำพุทธมนต์ไหลออกมาจากการโสดสงพระพุทธรูปเช่นเดียวกับโสดสงศิวลึงก็จะไหลออกมานะฮะนั่นเป็นพิธีอย่างนั้นที่ในพราหมณ์เรียกมุรธาภิเษก การรดน้ำแต่ว่ารดน้ำ นะครับ ในนี้ เป็นลัทธิตรีกายพุทธศาสนาตรีกาย มีพระพุทธรูปสามองค์ เป็นสัญลักษณ์แทน นะฮะองค์ที่หนึ่งจะอยู่ตรงกลาง เรียกว่าธรรมกาย คงไม่มีใครล้อมแล้วจับนะฮะ ธรรมกายคือธรรม ทั้งหลายที่พระเจ้าตรัสรู้ นะฮะตรัสรู้ธรรมกาย อันที่สอง สัมโภคกาย นะสัมโภคกายกายที่ดำรงธรรมไว้ สาม นิรมานกายกายที่ปรากฏเป็น ร่างมนุษย์ที่จะสั่งสอนคน สามอัน ครบถ้วน พระพุทธรูปพวกนี้จะเป็นพระพุทธรูปยืน นะพุทธรูปยืน มักจะทำเป็นปางเปิดโลกหรือประทานพร นะตัวสูงประมาณเท่าคน แต่ปัจจุบันไม่ทราบว่าไปไหนแล้วเหลือแต่ฐานตอนนี้เรารู้ได้ไงว่าฐานเป็นพระพุทธรูป ไอ้บนฐานสี่เหลี่ยมจะมีรูกลมๆนะแล้วก็มีร่อง เป็นรูปสี่เหลี่ยมยาวๆติดกระรูกลมๆสองด้าน เหมือนกุญแจ สำหรับตั้งพระพุทธรูปศิลา ที่พระบาท จะมีแกน เหมือนสาก แล้วสองข้างมีปีกเวลาสวมในร่องไอ้ปีกมันก็จะไม่ทำให้พุทธรูปนี้บิด แต่พุทธรูปหายไปแล้วเหลือแต่รู อันนี้เราคนไทยเนี่ย เมื่อเวลาศึกษาโบราณคดีจะสมัครเล่นหรือโดยอาชีพ เราถูกครอบงำว่า เราเราถือลัทธิศิวเวท คือบูชาพระอิศวร ด้วยศิวลึง นะครับฉะนั้นพอเห็นฐานนี้ปุ๊บต้องบอกว่าเนี่ย เป็นโยนี เป็นแท่นรองรับศิวลึง ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือว่ารูที่เขาเจาะมันเป็นแบบไหน นะครับอันนั้นก็เป็นข้อสังเกตนะครับว่าถ้าเป็นศิวลึงต้องเป็นสี่เหลี่ยม ต้องเป็นสี่เหลี่ยมครับเดือยลงไป และคนไทยก็ยังเรียกอันนั้นว่าศิวลึง คือเครื่องหมายเพศของพระศิวะ แล้วเราไปบูชาเครื่องหมายเพศทำไม นะ นะ ของเราเรายังไม่เคารพเลย เออ ไม่เคารพของคนอื่น เราไม่รู้หรอกครับ ไม่รู้ ไม่รู้สิ ผมรู้ผมรู้แล้วรู้ถูกหรือเปล่าเดี๋ยวอาจารย์เทียบสอบนะ สอบสวนนะว่าผมรู้นะผิดหรือถูก ไอ้ตัวแท่งที่เรียกศิวลึงเนี่ย หรือลิงคะเนี่ย มันมาเรียกกันทีหลังเพราะหน้าตามันเหมือน หน้าตาเหมือนของรับชาย เพราะว่า ในสมัยหลังเนี่ย นะครับ ให้ลัทธิของพราหมณ์เนี่ยมันค่อยเปลี่ยนไปเป็นมนตรยาน มนตรยานเนี่ยมันต้องการที่จะสร้างอานุภาพทำคุณไสยอาถรรพ์ต่างๆรูปเดิมที่เป็นรูปพระเป็นเจ้าเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นรูปของรับชาย เพื่อความขลังเพราะถือว่าอำนาจของลิงคะเนี่ย มีฤทธิ์ที่สามารถบันดาลฤทธิ์ได้ นี่เป็นความเชื่อของสายสกุลพราหมณ์อีกสาขาหนึ่ง แต่เดิมจริงๆเนี่ย นะฮะให้เจ้าลิงคะเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่าลิงคะศิวลึง มันเรียกว่าตรีมูรติ เคยได้ยินไหมครับตรีมูรติ พระเป็นเจ้า
สามองค์
ที่มารวมกันสามพระองค์ ทำไมล่ะ อ้าว คุณดูศิวลึงเนี่ยมันไม่ได้กลมเฉยๆ ต้นเท้าเดิมข้างบนเป็นรูปกลม เป็นรูปกลมนะฮะบางทีกลมเลยบางทีก็ทำเป็นรูปเหมือนเหมือนรูปแตงอะแตงเขาตัดครึ่ง วางข้างบน นั่นคือรูปพระพรหม พรหมผู้สร้างโลก และพอต่อลงไปมันเป็นรูปสี่เหลี่ยม รองรับไอ้ตัวเป็นลูกฟักเนี่ย นั่นคือศิวะ รองลงไปเป็นแปดเหลี่ยมนั่นคือ วิษณุ สามองค์รวมกันนี่ของเก่าที่สุดครับ และไอ้ฐานนั้นเราไม่ได้เรียกโยนี เราเรียกบัพพโต ภูเขาแห่งเทพเจ้า ที่วัดนะครับเขาจะเก่งนะครับอ้าวเดี๋ยวผมสรุปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอ่ออันเนี้ยเป็นความ ที่ผมเรียนให้ทราบ อย่าเพิ่งเชื่อไปดู Hindu Mythology เป็น Encyclopedia ของอินเดียและอังกฤษที่เป็นนักวิชาการและของเยอรมันเนี่ยเขาจะเขียนชัดเจนที่มาที่ไปแต่คนไทย ไม่อ่านหนังสือ เชื่อเขาเชื่อกันมาอย่างไรก็เชื่ออย่างนั้นหลงไหว้กระเจียวของเทพเจ้ามาตลอดเวลา ใช่ป่ะนะฮะน่าเกลียดไหมน่าเกลียดนะอ้าวตอนนี้ในเนี้ย ที่อยากให้มาดูคือลวดลายปูนปั้นครับ ลวดลายปูนปั้นในที่นี้ ถ้าดูเผินๆ ก็จะมีอิทธิพล ที่เราเรียกอิทธิพลขอม แต่ไม่ได้หมายว่าขอมเป็นผู้มาสร้าง การถ่ายเท รูปปรางในยุคหนึ่ง นะฮะก็จะเปลี่ยนแปลงไปฉะนั้นตัวนี้ หน้าบันตัวนาคหรือใบละกาก็ดี จะมีลักษณะคล้ายกับ นะในปรางที่สลักหิน ของในภาคอีสานแต่ความต่างก็คือว่าปรางของขอมจะทำด้วยหินปรางไทยจะทำด้วยศิลาแลง แล้วโบกปูนปั้นปูนเป็นเครื่องตกแต่ง และถ้าเป็นขอมแล้วหน้าบันเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องพุทธประวัติทางนี้เป็นเรื่องพุทธประวัติให้ที่เห็นรอยขาวๆคือรูปพระพุทธเจ้า นะหรือข้างล่างนี้เป็นพวกบรรดาบริวารทางนู้นถ้าไม่ผิดก็พระพุทธเจ้ากำลังเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์นั้นรูปลักษณ์มันฟ้องอยู่เป็นพุทธศาสนาไม่ใช่เป็นศิวเวทหรือวิษณุเวทต่างๆนะครับเดี๋ยวจะสรุปนิดเดี๋ยวเราต้องไปวัดมหาธาตุมีของดูเยอะทีนี้ต่อไปตรงโน้นครับ นะให้ตรงโน้นมีเจดีย์เห็นพระนั่งตากแดดอยู่สามสี่ชั้นน่ะ เขาเพิ่งไปสำลอกดินออก พอสำลอกดินออกก็พบพระพุทธรูปในโถ ในโถงคูหา เป็นรุ่นหลังที่สุด ก็ปรากฏว่าพอสำลอกต่อก็มีอีกชั้นหนึ่ง เป็นพระพุทธรูปนั่งเหมือนกัน แต่เก่ากว่าสุโขทัย ซึ่งยังกำหนดยุคไม่ได้ และต่อไปเมื่อสำลอกลงไปดูฐานไปพบอีกชั้นหนึ่งทีนี้เขาปิดแล้วนะครับ ในอีกชั้นหนึ่งเป็นพระทวารวดีครับ เป็นพระทวารวดีพระทวารวดีคือสกุลพวกมอญ พอเกิดเรื่องตรงนี้ปุ๊บ รายงานชิ้นนี้ถูกปิด ไม่เผยแพร่ เพราะนักประวัติศาสตร์ ที่เป็นบิดาประวัติศาสตร์เคยเขียนว่าไม่มีทวารวดี ในสุโขทัย ตอนนี้มันมีแค่นี้กลายเป็นเรื่องฟ้องว่าท่านคิดผิด และท่านก็เป็นที่นับถือก็เป็นครูบาอาจารย์ของนักโบราณคดีประวัติศาสตร์ไทยกลัวท่านเสียหน้า จึงไม่รายงานแล้วก็ปิดอันนี้ทิ้ง นั้นเจดีย์นี้ทำสามสมัยด้วย นะครับ ต่อไปข้างหน้า มีมณฑปครับมณฑปใหญ่ใกล้ๆแบบนี้ แล้วมีพระรูป สี่ปาง พระอริยาบถสี่นั่งนอนยืนเดิน อันนั้นปลายสุโขทัยที่สุดเลย ฉะนั้นอันนี้ต้นกลางปลาย นะโดยเฉพาะทวานี่อาจจะเก่ากว่าปรางนี้เพราะว่าปรางนี้เป็นคตินิยมสร้าง ภายหลังนิยมภายหลังทวารวดีทวารวดีจะสร้างสถูปนะครับคุณมีโอกาสทีหลังมาดูพิมิตอะไรบอกอีกนิดครับ ทางด้านโน้นมีแท่นหินที่คุณนั่งตรงนั้นน่ะ และแท่นหินนั้นจะขึ้นเป็นมณฑปเล็กๆมีทางสำหรับเราเอียงตัวเข้าไปนั่งในนั้นได้หนึ่งคน ตรงนั้นเป็นกุฏสำหรับเจริญสมาธิ นะครับตั้งเป็นแถวๆบางคนบอกมันเล็กเกินไปก็นั่นแหละครับตามพระวินัยนั่งแล้วหัวเข่าชนฝาทางนี้ก็ดี นะไม่เช่นนั้นแล้วสมาธิจะไม่เกิด และเป็นมหายาน ไม่ใช่นั่งอย่างสบายเอาขนสัตว์มาปูแล้วนั่งหมอนหนุนตามสำนักต่างๆแถวแถวซอยร้อยหนึ่งอะไรนั่นนะครับไม่พูด พูดเรื่องยาวร้อยหนึ่งนี่ผมรู้คำพูดดี พระหน้าเงิน นั้นมหายานเนี่ยเขาต้องทำที่ที่ เมื่อมีพลังอัดแล้วเนี่ยพลังมันจะไม่ออกไป มันจะกลับเข้ามาที่ตัวมีฤทธิ์ นะไม่เหมือนกับ เถรวาทเราไปล่องลอยไปที่สวรรค์นรกไปเรื่อยใครก็ไปได้อย่างอาจารย์บุญเย็นเนี่ยพาคนขึ้นสวรรค์ไป จนถึงปลุก ปลุกชุมสาย พาไปแล้วตกสวรรค์กันทั้งคู่เลยเขาเห็นคนละอย่าง อาจารย์บุญเย็นเห็นเห็นสวรรค์บนฝาผนังโบสถ์ อาจารย์นั่นแหละที่อาจารย์สุเมธ เห็นสวรรค์ตาม รูปเขียนผนังโบสถ์ที่อังกฤษ นั้นนางฟ้าคนละอย่าง นางฟ้าของของอาจารย์บุญเย็นใส่มงกุฎชฎาเปลือยหน้าอก นางฟ้าของอาจารย์เดี๋ยวก่อน ที่ท่านเป็นนักคณิตศาสตร์เก่งท่านเห็นแบบ
องอาจอะ
นะ
องอาจ
องค์อาจอาจองค์อาจองค์
อาจอง
เห็นนางฟ้าใส่ทูนิกกระโปรงยาวบางๆ เหมือนชุดนอนของผู้หญิงไทยอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ถือถือดาว มีปีก แล้วมีวงกลมๆเหาะมา ครูกับอาจารย์เถียงกันใหญ่เลยเลยที่ตกสวรรค์ด้วยกัน คือที่เห็นนั่นไม่ใช่อะไรคุณ after image ภาพประทับตา ก็อาจารย์บุญเย็นไม่เคยเป็นอังกฤษเนี่ย ก็เห็นแต่ข้างฝานางฟ้าแก้หน้าอกมาครับ นี่ฉะนั้นอย่าไปเชื่อใครพาไปสวรรค์นรกไม่มี ไม่มี แม้กระทั่งที่ผมบอกไงวีซ่าก็ไม่มี เอาเชิญขึ้นรถนะครับเดี๋ยวเราจะต้องใช้เวลาก่อน จะหมดแสง
ประกาศเลยบอกขึ้นรถเลยเดี๋ยวไปวัดมหาธาตุต่อเดี๋ยวอุทยานจะปิด
เขากลัวอุทยานอุทยานปิดใช่ไหมล่ะ
ฮะ อ๋อเออเออเออโอเคโอเค
ตาม